พวกมึงอ่ะกูรู้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เอิ่มรอพระนะคะรอนานมากก็ต้องประมาณ
เร็วดีนุ้ย
ยี่สิบ นาทีแล้ว ก็จะใส่บาตรกันนะคะณจุดนี้เรามาอยู่กับเพื่อนของเรานะเอิ่มก็จะมีหนึ่งฤทัยนะคะ
มันนะคะเพราะมันคิดบทไม่ออก
นกนกนะคะ กันนพลนะคะ อีนุ้ยนะคะ อีสองค่ะ มีความสุขกันไหมเมื่อคืน
สองที่เป็น เพื่อนกับผัว
เรามีมากเพราะเราเย็นมากค่ะ
หันมา
อืมมีมากเพราะเย็นหรืออะไร
ไม่ได้เย็นอย่างเดียวนะคะ ไปแฝงค่ะ ไปแฝงอยู่
อ่า
ไม่เชิงว่าแฝงครับเพราะเขานอนกันดึกมาก
เข้าห้องน้ำต่อได้กลิ่นค่ะ กลิ่นคาวโลกีจากอีตุ๊ดเนี่ยค่ะ
เออ
ไม่ใช่นะก็คือแบบว่าไม่ได้อาบน้ำก็เลยไม่มีกลิ่นสบู่แน่
ไม่ได้อาบน้ำ
แย่ๆนี่ก็ไม่อาบนี่วันนี้เมื่อคืนอาบไง
เมื่อคืน โอ้
เออ ก็ห้าทีวีนะครับเป็นทีวีไงคะหนึ่งไทย ทีวีไม่มีอะไรนะไม่มีแก่นสาร
ไม่มีแก่นสาร
<laughs> ไปเรื่อยๆนะคะตามสเต็ป
รู้สึกว่าจะมามีแก่นสารในช่วงเช้าวันนี้
อ๋อ สวยเนาะเรามาอยู่กันที่อัมพวาเนาะ
อันนี้หน้าจริงหน้าจริงซูมหน้าจริงหน่อยเออ
อ่ะสมนาจริงนะจริง เมื่อวานไปทำอะไรมาคะเมื่อวาน
ไปไร้สาระมาแถวๆอัมพวาค่ะ
เขียนอะไรคะไปทำรูปการ์ตูนเป็นไงคะพอใจไหมการอัมพวา
ทำหน้าใครมาให้กูอ่ะ โดนไหมสองร้อย
หน้ามึงอะ
มึงบอกมึงบอกว่าหกสิบเอาทำไมกรอบมึงแพงล่ะ เอามึง เอารวมแล้วสองร้อย
แถวอีกคนวาดก็ไม่เป็นเนาะดูแบบ แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่กูชอบมันเป็นทอมตัวเล็กๆ
อ๋อ อืมก็สวยๆเนาะ
เป็นผมจริงอ๋อ